พร้อมเล่น
สิบเจ็ดอะแข่งไปยัง แข่งสาม
พรหมภพ Unity and Rawin ด้านขวา ได้
อายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีแมตช์ที่ หก ประภาวินขันท้าจาก เอส ซี มอซอนีผู้ตัดสินคุณกิติภูมิสุทธิจักรสนามที่ สิบสอง คู่ผสมอายุ ขันท้าจาก เอส ซี มอซอระยองและสัชนันท์เวชโภคาและคุณวิสาบุญเน่จาก เจ พี Academy ผู้ตัดสินคุณกิติภูมิสุทธิจักรจากอีแปดตั้งขับและนิรัชยาโพธิวงศ์จากอันอีกจากคณะสนามที่ สิบเอ็ด คู่ผสมอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีแมตช์ที่ เจ็ด อภิชยาดอกกอจากสิงห์คุณประเสริฐศักดิ์ภาคา
เปลี่ยนทรง สี่ ห้าสอง หกสอง เจ็ด
สิบแปด เจ็ด หนึ่ง แปดเก้า
ออก ขาเราถึงลูกแล้วอะนะเราตีไปเส้นคอร์สอยู่เลย
เปลี่ยนทรง
สิบเอ็ดเท่า สิบสองสิบเอ็ด เปลี่ยนทรง สิบสองเท่า
สนามเก้ายี่สิบวินาที สิบเอ็ดสี่
ผสมอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีสนามที่ แปด พระดาของผู้สุวรรณวิจิตรจากแอดเฟิร์สและนาราดวงจันทร์ ผู้ตัดสินคุณสุวัฒน์วงจันทรา สนามที่ หก คู่ผสมอายุจันทร์จาก เอ็ม พี คาเดมี่ผู้ตัดสินคุณ ตุลา
เปลี่ยนทรง สอง
ที่แบบว่าไม่ใช่แบบ
เปลี่ยนทรง สามหก
สปีดสปีดลูกเข้าใจไหม
เดี๋ยว
เปลี่ยนทรงสิบห้าสิบหก สิบหก เข้า
สิบห้าหนึ่ง เปลี่ยนทรงสิบหกสิบห้า
สิบเจ็ดสิบหก เปลี่ยนทรง
สิบสามแปด สิบเก้าหนึ่ง ยี่สิบแมตช์พอยต์หนึ่ง
เก้า
เปลี่ยนทรงสิบแปดแปด เก้าแปด
สนามที่สิบผู้ผสมอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีแมตช์ที่ เก้า ธนกิจเล็กยิ้มและคำสุรภกะจากทุสนาบัตตัน กับนภัสวริวุฒิกุลและยานิชารีพันธารีจากสมาคมกีฬากรุงเก่าผู้ตัดสินคุณน้องอนงนิ่มขุนทศ สนามที่สิบผู้ผสมอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีแมตช์ที่ เก้า ธนกิจเล็กยิ้มและคำสุรภกะจากทุสนาบัตตัน กับนภัสวริวุฒิกุลและยานิชารีพันธารีจากสมาคมกีฬากรุงเก่าผู้ตัดสินคุณน้องอนงนิ่มขุนทศ
ฝ่ายชนะ ยี่สิบเอ็ด
เปลี่ยนทรง ยี่สิบแมตช์พอยต์สิบเก้า
นักกีฬาที่ลงแข่งขันรอบเวลา สิบเก้านาฬิกาทุกคน ให้เตรียมตัวให้พร้อมที่จะลงแข่งขันในลำดับต่อไปด้วยค่ะ นักกีฬาที่ลงแข่งขันรอบเวลา สิบเก้านาฬิกาทุกคน เตรียมตัวให้พร้อมที่จะลงแข่งขันในลำดับต่อไปด้วยค่ะ สนามที่แปด คู่ผสมอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีแมตช์ที่ สิบเอ็ด ธีรเมธจิรโชติชัยพรและจิดาภาทีอุปมาจากสัตหีบ กับแมทธิวศิลธรเวลเลอร์จากต้นกล้าตะวัน และลดามาวงประชาจากหนุมานผู้ตัดสินคุณยนาบางเผา สนามที่แปดคู่ผสมอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีแมตช์ที่ สิบเอ็ด ธีรเมธจิรโชติชัยพรและจิดาภาทีอุปมาจากสัตหีบกับแมทธิวศิลธรเวลเลอร์จากต้นกล้าตะวัน และลดามาวงประชาจากหนุมานผู้ตัดสินคุณยนาบางเผา
ได้
หนักหนักกาวัด กาปั่นกาปั่น
ศูนย์ เปลี่ยนทรง หนึ่งเข้า เปลี่ยนทรงสองหนึ่ง
เปลี่ยนเข้ากลางก็ได้ ดักถูกแล้วไม่เหรอ
ขึ้นได้ เป็นทรงสองหนึ่ง สองเข้า สามสอง
ที่เจ็ดคู่ผสมอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีแมตช์ที่ สิบสอง เจษฎาพรแก้วสุนทรชัยและกัญญาพรค้าแสงจากบ้านทองหยอดกับรัชพลวรประสุทธิ์จากเดอะทีคลับและณชานิมิตนรเศรษฐ์จาก เจ พี Academy ผู้ตัดสินคุณชนิดพลเทศขัน สนามที่เจ็ดคู่ผสมอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีแมตช์ที่ สิบสอง เกษราพรแก้วสุนทรชัยและกัญญาพรค้าแสงจากบ้านทองหยอด กับรัชพลวรประสุทธิ์จากเดอะทรีคลับและณชานิพิษนรเศรษฐ์จาก เจ พี Academy ผู้ตัดสินคุณชนิดพลเทศขัน
เปลี่ยนทรง สาม
สิบเปอร์เซ็นต์
สี่ เล่นได้
ไม่ถึงหลัง
เปลี่ยนทรง ห้าหก
วาง
สนามที่หนึ่งชายคู่อายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีแมตช์ที่ สิบเจ็ด กนกพลกบทองหลางจากราชพฤกษ์นครราชสีมาและณภัทรวรวิวัฒน์จากบอยคลับ กับชนะพัฒน์ จากราชพฤกษ์นครราช สีมา ผู้ตัดสินคุณวิชากรปานเทวัน สนามที่หนึ่ง ชายคู่อายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีแมตช์ที่ สิบเจ็ด กนกพลกบทองหลางจากราชพฤกษ์นครราชสีมา และนภัสวรวิวัฒน์จากบอสขับกับชนภัทรขันโคกกวดและณัฐนนท์แก้วคูนอกจากราชพฤกษ์นครราชสีมา ผู้ตัดสินคุณวิชากรปานเทวัน
โทษนะครับ
เจ็ดสอง
เสียง่ายไปห้าแต้มเลยนะ
สิบเอ็ดห้าครับ
เก้า สอง สิบ สอง ห้า สิบเอ็ดสองครับ สองห้า
สนามเก้ายี่สิบวินาที สนามเก้ายี่สิบ
เจ็ดสอง
สิบเอ็ดห้า
คู่ผสมอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีแมตช์ที่ สิบสาม ปณพรมหาพนาพรจากเสนาสปอร์ตสเตชันและสุกัญญาสหายรักจาก ยี่สิบ ประภากรจากมคพัฒน์และธัญกรสุวินจาก Unity and Rawin ผู้ตัดสินคุณชินภัทรลินกุลพรจากเสนาสปอร์ตสเตชันและสุกัญญาสหายรักจากขับยี่สิบแปด วินจาก Unity and Rawin ผู้ตัดสินคุณชินภัทรลินกุล
หนึ่งสกิดให้เบากว่านี้สอง
สองเก้าสาม สาม หก ห้าเก้า เจ็ดสอง สิบสี่ สาม สู้ด้วย
แปดสิบสอง
สนามที่สามคู่ผสมอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีแมตช์ที่ สิบสี่ พุทธิพงษ์แสงทองจาก เอ แอนด์ เอ็น แบดมินตันและกัญญาเนตรกิติทัศนาสอนชัยจากเสนาสปอร์ตสเตชันกับภูวินกิจรื่นพิรมสุขจากโฆษณาแบด ตัดสินคุณจิรพัฒน์คงศรียา
เออไม่เอาเน้นถึง
ปีแมตช์ที่ สิบสี่ พุทธิพงษ์แสงทองจาก กิติทัศนาสอนชัยจากเสนาสปอร์ตสเตชัน ภูวินกิจรื่นพิรมสุขจากโฆษณาแบดมินตันและของขวัญเรอสิผู้ตัดสินคุณจิรพัฒน์คงศรียา สนามที่สี่คู่ผสมอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีแมตช์ที่ สิบหก พงศิษฐ์สิริวิเศษ พีรพาสเหลาลาภะและอภิชยาวรรณสุผู้ตัดสินคุณสุวิทย์กิจยี่สุน สนามที่สี่ คู่ผสมอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีแมตช์ที่ สิบหก พงศิษฐ์ผู้ตัดสินคุณสุวิทย์กิจยี่สุนแสงไทยจากบ้านทองหยอด อัญญรินโชติวีระสถานดลจาก Unity and Rawin หญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีแมตช์ที่ เก้าสิบเจ็ด กับอัญญรินโชติวีระสถานดลจาก Unity and Rawin ผู้ตัด สองหญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี ปิยาพัฒน์ รังจรัญจากทัศกรแบดมินตันอะคาเดมี่
สิบเอ็ดสิบเก้า แมตช์พอยต์สิบเอ็ด